เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda City นะครับ City ปี เก้าเจ็ด ครับ รถบ้าน เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะครับ เกียร์ออโต้ หัวฉีดครับ เครื่องหัวฉีดนะครับ เครื่องดี สีสวย ภายในเป็นเบาะหนังครับ ดูเครื่องเดินนิ่มๆ สีสันก็สวยงามตามรูปนี้เลยนะครับ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า แอร์เย็นนะครับ เครื่องเสียงมีฟัง รถพร้อมใช้งานครับ ยางก็ยังดีครับ ใช้ได้อีกยาวๆ ภาษี หกห้า ครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ เปิดราคามาแค่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าราคามอไซค์กันเลยทีเดียวครับ เอาไว้ขี่กันแดดกันฝนได้สบายครับ ดีกว่าขี่มอไซค์ ขี่ทางไกลปลอดภัยหายห่วงกับค่ำกลางคืนครับ ไปจ่ายตลาดไปซื้อของก็ไม่พลุงพลังนะครับ ก็ราคา สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ คุ้มๆ สีสันก็สวยงามตามรูปนะครับ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่พิษณุโลกนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ ใครหารถโซนนี้อยู่ก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ คันนี้นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังครับสวยๆเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ